สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ทานข้าวเสร็จแล้วครับ นี่ กำลังสิเข้าเกรดนะครับกำลังจะเข้าเกรด กำลังจะเข้าเกรดนะครับ ไหนล่ะพี่พีทไปไหนอะ แล้วพี่เดินไปทำไมอะ <laughs> ไปทางนู้นไงปานเฮาหูไหม
พีทอย่าทอดทิ้งพวกเราสิ
เออ ไปทางนู้นไงปานเฮาหูจักไหม
ไปทางนู้นไง
เออ
อุ๋งอิ๋งนำทาง
พอพาสปอร์ตติดตัวไปเด้อ
ตอนนี้ให้พ่อเอกนำทางไปจ้ะ อันนี้ไม่ไทยหรืออ๋อ
ช่องยังเกาะ
ให้พ่อเอกกับอุ๋งอิ๋งนำทาง พี่พีททิ้งเราได้ไงเนี่ย ตี 6
ใช้เวลาเดินทาง5 ถึง 6 ชั่วโมงครับ
พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไป หนานชาง ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่าน This is the final call on Thai
Please board at gate
各位旅客请注意，现在最后一次提醒乘坐泰国
นั่งกับใครนั่งกับพ่อใช่ไหม พี่นั่งตรงไหน
302航班飞往南昌的旅客，您乘坐的航班已经在 S123登机口登机，
พี่พีท
请您在
หมายเลขอะไร 6ป่ะ ผมนี่แหละ เออนี่แหละ นี่แหละพ่อเอก นี่ นี่แม่ FC
เครื่อง delay สรุปเครื่อง delay
เครื่อง delay ป่ะ
ได้อีก15 นาที
ป๊าด ถ่ายได้ครับถ่าย อ่า
ไหนนะคะ อะไรแป้ง เออแป้งแป้งแป้ง
ดีจ้าแล้ว
เอาคือแป้งว่าเอา
แต่งเงินแป้ง
ใจ เตรียม
เปล่า ไปดีเลย
มันไปดีเลยเหรอ ค่ะค่ะ
ครับเบิ่งเพิ่น พ่อโจทำไมถึงอยู่สภาพนี้ คือว่ายางออกหนีหล่นไหมเป็นหยัง <laughs> ยางอ้อม เป็นหยังก็ได้ไปยางอ้อมไหมโอ้ย นี่ครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับเครื่องบินการบินไทยก็จะมีชื่ออยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ลำนี้ก็สีมงคลนะครับ การบินไทยมันสิมีชื่ออยู่หัว นะครับ ใต้ห้อง นักบินนะครับใต้ห้องกัปตัน โอ้สิได้ชาร์จไปเยอะกันตัวนี่ นี่ครับ ไม่คิดว่าบอสโจจะอยู่สภาพจะนั่งอยู่สภาพแบบนี้
โจกินหลายชาติหลายหลายหัวหลาย
กินไฟดิ พ่อโจกินไฟไหม
กินแล้วบอกของก็เพื่อนบอกกินน้ำ
อ่า
กินแล้วพอค่าได้ซื้อรถหลาย
โอ้
เพิ่นชาร์จแบตครับ
ไม่ได้สิได้คือ
ช้าแล้ว delay
55
15 นาที delay 15 นาที น่าจะถึงจักโมงเนาะนี่ 6:55บวกไป15ก็ประมาณ7โมง
7:20
7:20ครับ
บอกคุณตันไหมมันไหม
อิชิตันน่ะบ่ครับ
ว้ายผู้เดียวเลย
โอ๊ย แม่นบ่
เอ้ยเรายืนอยู่ผู้เดียวเลย
ฮ้วย
ยืนจับมือนุ่มโจเลยมัน
บ่บอกเพิ่น
คุณตันอิชิตัน
นี่บ่
ท่านคือแรงบันดาลใจผมแหล้ว
เนี่ย เดี๋ยวเราก็ติดต่อมาตัว
เดินทางขอตัวไปพอก็ดี แต่ถ่ายคลิปคลิปหนึ่ง
ก็สิว่า ผู้สนับสนุนภาพยนตร์คายอ้อตัน
ใช้พอนั่นจ้ะ
อิชิตัน
เด็กน้อยเกิดมาบ้านนี่หูจักบ่บุ
เออบ่จักดอก
คุณจักได้อิชิตันผมจักคุณตัน
อ่า
ใส่คลิปใด
คุณตันน่ะแหมคุณตันอิชิตันน่ะที่แรกเราเฮ็ดโออิชิ ที่พูดว่าเป็นอั่นขาวๆนั่นหุ่นตุปุแน่น่ะนะ
เดี๋ยว เคยกินบ่อิชิตัน
เหลืองๆนั่นโอ๊ยเพิ่นมักกินอยู่ อิชิตันน้ำผึ้งมะนาว ครับพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกลุ่มปิดไปนำครับ
อ๋อ
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
เห็นอยู่เคยเห็น
9 วัน
อันดับต้นๆของประเทศอยู่ต่างประเทศ
727 บาทครับ 3วัน 215บาทครับ1วัน88บาททักไปได้ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับสำหรับกลุ่มปิดวันที่ 21 ครับ
แต่ว่าเรารอก็พอนะ
โอ้
วันเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ 149 บาทอันนี้ทักไปสาวน้อยเพชรแพงแฟน
แต่ว่าพอเฒ่าแล้ว
แล้วหัวปอนะ
เพจครับ
พ่อนี่แล้วเฒ่าแล้ว
เครื่องดีดก็ประมาณ 7:20 นะครับ
พ่อนี่แล้วเฒ่าแล้ว
จะออกเดินทางกันใกล้ๆแล้วครับพี่น้องครับ
เฒ่าก็นี่ สิเฒ่าไปก็นี่อีก
ต่อไปก็นี่กับผมสองสีแล้ว
คนอยู่ได้ฮอดเฒ่านี่ถือว่าเก่งเด้มีบุญหลายเด้ครับบางคนนี่
แม่
แล้ว
บ่ได้ฮอดบุญเด้
อยากแก่ใกล้เขา
พ้อกันในคลิปใหม่ครับพี่น้องครับ
ไปขึ้นก่อนบ่ได้บ่
หือ